เดือดระอุเพราะเวทีนี้ไม่พักยก เพราะนี่คือสังเวียน The Fight ชี้หน้าท้าชก ไม่ต้องพูดอะไรก็สัดกันไปเลย เวียงหมัดกันให้สนั่นมันเดือดจัดมันนักรบเดี๋ยวกูจะจับมึงเคี้ยวเป็น snack cause swag move your ass so fast ส่งมึงเข้าห้องดับจิตไป take a nap 'Cause I'm a fucking real one I'm gonna beat up your ass แบบว่า fucking well done ถ้าปอดแหกก็ get the fuck out of here 'Cause we gonna fight the king of this year จริงๆหรือชายยดีมีจนกูต้อนรับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Fight ชี้หน้าท้าชกนะครับผมมาพบกับนักสู้ด้านขวามือชื่ออะไรครับ
ครับเดี๋ยวมาดูนะสำหรับผู้ชนะนะผมนะ จะได้รับการคัดเลือกนะในรายการต่อไปนะผมนะ
แบงค์ซาฟารีครับแบงค์ซาฟารี ซ้ายมือชื่ออะไรครับลลูครับลลอมเลอร์ร่มเกล้าโอเค
สำหรับนะเดี๋ยวไฟสีหน้าท้าชกนะผมนะเราจะค้นหานะ
มาเจอกันในกติกา
นักชกที่มีฝีมือนะผมนะ
boxing ครับสากลสากลหนึ่งยกสามนาทีนะ
เพื่อที่จะ อ่า
ไม่โจมตีท้ายทอย
ฝึกฝนนะและ
ไม่โจมตีว่าที่
ทำชื่อเสียงให้กับประเทศ
ใจเป็นนักกีฬานะครับผมให้หันหลังให้
อ่า ให้ทั่วโลกได้รับรู้นะว่า
ลา
พร้อม ในส่วนมุมน้ำเงินมุมแดงนะผมมาถึงก็มาใส่กันเลยนะ หรือเป็นยังไงยังไงเป็นยังไงมาถึงก็สวนใส่ครับผมโอ้โหคนก็ยอดนิดหน่อยนะผมนะเออโอ้โหยังไงฟุตบอลดีเหมือนกันนะผมนะยังไงมุมแดงมุมแดงมุมแดงก็มือคนทัดได้ขามาดี ยังไงมุมแดงสีแดงสวนได้ตำเงินท้าชกตำเงินท้าชก ยังไงครับฟุตบอลหนึ่งสองสามสี่ครับผมว่าโอ้โหน้ำหนักใกล้เคียงกันเลยนะยังไงพุทซ้ายพุทขวาโอ้ยยังหลบหลบซ่อนๆกันอยู่นะผมโอ้ยบอกเลยว่าหัวใจใหญ่กว่าต่ำนะผมโอ้ยยังไงเต้นกันจังหวะเสียงอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยครับผมโอ้ย ยังไงเอ่ยเอาไปดีเวอร์เด็กสับมายังไงฮะซุปเปอร์ซีโอยังไงครับผมโอ้ยสีไหนสีไหน น้ำหนักยังไม่ได้แล้วน้ำหนักปัดยังไม่ได้แล้วออกกันโอ้ยหนึ่ง ฝ่ายสีน้ำเงินนะผมฟุตบอลเข้าหาได้สีแดงยังไงมองตามองตาผม บอกกันไปสวนมาสวนลงไปฮะฝั่งสีแดงโดนไปขาหนึ่งดอกนะผม ยังไงมองไปมองไปยังไงฮะ โอ้โหนี่โอ้โห หมดแรงหมดแรงกันหรือเปล่าครับผมเวลาเป็นไงบ้างครับเวลาครับผมนะโอ้ย ตัวทางสีแดงอะไรลงพัดไปใคร ได้บอกครับใครหนึ่งทีครับผมโอ้โห ยังไงเดินชนกันเนาะสีแดงสีเงินเรา น้ำเงินน้ำเงินเดินรุดเข้าไปหนึ่งทีครับผมโอ้โห บอกเลยคู่นี้นะหัวใจใหญ่กว่าตามแล้วผมไม่ วัดตึงหนึ่งทีนะยังไม่โดนแต่ท้ายมาผมสีแดงคนหนึ่งทีนะโอ้โหโอ้โห ยังไงยังไงยังไงโอ้โหโอ้โห แม่ไม่อย่างเงี้ย เหมือนการเสียงนะผมซุปเปอร์ครับผมซาฟารีชวนทะเลาะชวนทะเลาะผมนะฝ่ายสีแดงก็ตั้งรับหน่อยเข้ามาก็โดน ยังไงมองหน้ามองตาฟุตบอลสีกันหนึ่งทีครับผมเวลาใกล้นะจับหน้าหนึ่งทีครับผม นะฮะน้ำเงินน้ำเงินจะดูตัวตัวป้าป้าครับผมสีแดงเร่งเครื่องหน่อยน้ำเงินก็เร่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้ายเข้าไปแล้วนะมีเวลามีเวลาไม่มากนะสำหรับผู้ชายนะผมใครจะได้ไปต่อรอบนี้ใครจะได้ไปต่อรอบนี้นะผมโอ้มองหน้าเพื่อนยังไงฝั่งสีน้ำเงินเดินเข้าไปดันดันเข้าไปนะสีแดงตั้งรับอยู่ยังไงครับผมมองซ้ายมองขวาครับผมยังต่อยยังต่อยว่าดีๆครับผมยังไม่เข้านักกีฬายังไงนักกีฬายังไงนักกีฬายังไงครับผม ยังไงยังไงก็บอกไปทีนี้ก็เขา ได้จับตัวแล้วผมแล้วเวลาให้ใต้คานมานะครับผม อ่าไม่เป็นไรครับกรรมการก็เล่นแต่สามสิบวิสุดท้าย สามสิบวินาทีสุดท้ายซึ่งก็ไปที่ฝั่งสีน้ำเงินสีแดงก็ไม่ยอมนะผมต่างต่างต่างไฟน้ำหนักเท่ากันนะ เอาแล้วครับผมวนวนไปทีทีครับน้ำหนักกันก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกวิ่งไปไหนแล้วอยู่ทางนี้อยู่ที่อยู่นี่โอ้โหเต้นหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่สีแดงยังไงห้าเครื่องชนสี่ สามสองหนึ่งโอ้ มาเสียงตบมือให้นักกีฬาหน่อยครับผม
ไม่หวั่นว่าใครหน้าไหน ถ้าเข้ามาก็พร้อมเจอ ตาต่อตาฟันต่อฟันชี้หน้าท้าชกกันไปเลย มันคือศึกสงครามที่เลือดสาด คนดูก็ลุ้นตัวเกรงยืนจิกจนเสื้อขาด บางคนตะโกนเชียร์สุดเสียงจนเพื่อนด่า โซเชียลเดือดสัดจนไม่กล้าเลื่อนผ่านเตะสลบแล้วประกบต่อยสะบัดคนละหมัดให้กระเด็นตาหลับหัวกับตาลปัด ปวดเก่งจนไปไกลให้โลกได้รู้จักสอยปลายคางเข้าขากันไกลจนฟันยางพลิกกลับรัวหมัดทีเหมือนดาวหาง ไม่มีออมจนหูดับ ปล่อยท่าไม่ตายตบท่าพิฆาตมาเจอกันหน่อยถ้าใครลิดมากก็จับมันเสียบซะให้มิดดามเป็นมาสุดแขนเอาให้ชิดหน้า But respect the rules ไม่คิดค่าพอจบเกมก็ใจใจเราไม่ทิ้งขว้าง